เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand มาถึงช่วงสุดท้ายครับเดี๋ยวสักครู่คุณชยุทธคำคูณรองอธิบดีกรมศุลกากรก็คงจะปลีกตัวมาสนทนากับเรา
ค่ะ
มาอธิบายให้สังคมได้รับทราบว่ากรมศุลไม่ได้นิ่ง
อืม
กรมศุลก็ร่วมคลื่นกับ DSI ด้วย
อืมเพราะเมื่อวานลงพื้นที่กับ
อ่ะว่ากันไป
DSI ด้วยนะคะ
ประเด็นของเราก็คือเราโฟกัสไปที่รถโจร จากอังกฤษนะ
42 คันที่ให้เราตาม
42 คัน เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเจอแล้ว 10 เมื่อวานเจออีก3น่าจะเจออีก3แต่ข่าวบางสำนักบอกว่าเจออีก
ใช่ค่ะวันที่ 24 ค่ะ ค่ะ เจออีก 4
4ไม่เป็นไร เจอแล้วจะ13หรือ14อีกสักครู่เดี๋ยวเราจะสอบทาน
แต่ยังไม่ครบ 42 ที่เขาแจ้งเรามา
แต่ไปดู10คันแรกที่เจอสัปดาห์ที่แล้วก่อน
ค่ะ
เอาเพจขึ้นเลยนะฮะ10คันนะครับใน10คันนั้นนะครับใน10คันปรากฏว่า
4 คัน
4คันไปเจอที่โชว์รูมของ STT Auto Car สาขา
สุขุมวิทค่ะ ส่วนอีก 3 คันนะคะ อยู่ที่โชว์รูม STT Auto Car สาขาห้วยขวาง
ครับไอ้ที่ไปเจอที่สุขุมวิทนั้นก็เป็น Audi 1 คัน BM 1 คัน Honda 1 คัน Lamborghini 1 คัน
ค่ะ
3 คันไปเจอที่สาขาห้วยขวางประกอบด้วย BM 1 คันและ Porsche 2 คันนั่นนะ7 คัน
ค่ะ 7 คันนี่แหละค่ะ เจอที่ STT Auto 2 สาขาค่ะ
7 คันนั่นนะฮะ เพจที่ 2ครับเพจที่2นะครับ อีก2คันมีผู้ซื้อไปจากโชว์รูมแล้วเป็น BM 1แต่ข้อมูลผมไม่ครบตรงนี้ครับที่บอกว่ามีผู้ซื้อจากโชว์รูมไปแล้วนั้นซื้อจากโชว์รูมไหนไม่แน่ใจ
เป็น ปอร์เช่อีก1
คันสุดท้ายครับยังอยู่ในเขตปลอดภาษีของกรมศุลกากรเอาเข้ามาแล้ว แต่ยังไม่ได้ไปยื่นเสียภาษี
ยังไม่ได้เอาออกมาเป็นปอร์เช่
นะโอเค
1 คันนะคะ อยู่ที่เขตปลอดภาษีเป็นปอร์เช่ค่ะ
ดังนั้น หลายวันก่อนเราจึงขีดเส้นใต้เราจึงบอกกับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าต้องโฟกัสไปที่ บริษัท STT Auto Car STT Auto Car ทั้งหลายทั้งเอาละครับไปกันที่คุณชยุทธนะ
คุณชัยยุทธคำคูณพร้อมแล้วนะคะ รองอธิบดีกรมศุลกากร สวัสดีค่ะ ท่านรองคะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
เมื่อวานเป็นครั้งแรกที่กรมศุลไปร่วมปฏิบัติการกับทาง DSI ด้วยนะฮะ
ครับผม
วันนี้จะออกกันอีกรอบหนึ่งก็ยังออกคู่กันเหมือนเดิม DSI บวกกรมศุลฮะวันนี้
อ๋อครับใช่ครับ
จะไปตรวจที่โชว์รูมของใครหรือว่าที่เขตปลอดอากรไหนครับ
ที่ไหน
วันนี้ทางเข้าใจว่าทาง DSI จะไปตรวจที่ลาดกระบังนะครับ
อ๋อจะไปลาดกระบัง DSI ไปลาดกระบังโดยที่มีกรมศุลร่วมไปด้วยนะฮะ
ครับใช่ครับ ครับครับใช่ครับก็จะมีทางกรมศุลกากรเข้าร่วมด้วยครับ
ที่ลา ดกระบังนั้นมันเป็น free zone เป็นเขตปลอดอากรหรือมันเป็นอะไรครับ
ในส่วนที่เก็บรถเนี่ยผมยังไม่ได้ไม่มีข้อมูลอยู่กับมือตอนนี้นะครับแต่ทราบเบื้องต้นก็คือที่ลาดกระบัง
อ๋อที่ลาดกระบัง
ไปแถวแถวลาดกระบัง
ครับครับผม
ที่ลาดกระบังมันก็จะมีคลังสินค้าอยู่อีกหนึ่งคลังเหมือนกันนะฮะ
ครับก็จะมีทั้งคลังเก็บสินค้ามีนิคมนะครับแล้วก็อาจจะมีเขตปลอดอยู่ด้วยนะครับแต่
อ๋อมีนิคม
อ๋อมีคลังมีนิคมแล้วก็มีเขต
จุดแน่นอนเนี่ย พอดี
เขตปลอด
ปลอดอากร
ว่าตอนนี้ผมไม่ได้มี
อากร
ด้วย
ข้อมูลอยู่กับตัว
อ๋อตรงน่าจะอยู่ในนิคมลาดกระบังกระมังครับ
อันนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับยังตอนนี้ยังไม่สามารถแจ้ง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นส่วนของ
ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณ
DSI
ครับผม
ชยุทธครับเมื่อวานที่ไปปฏิบัติการนะฮะตกลงเมื่อวานคือสัปดาห์ที่แล้ว จับได้แล้วรถร้อนรถโจรจากอังกฤษเราจับได้แล้ว10 คันใน10 คันอยู่ในโชว์รูม7 คันมีผู้ซื้อไปจากโชว์รูมแล้ว2อยู่ใน free zone อีก1นะฮะเมื่อวานเจอเพิ่มอีก3หรือเจอเพิ่มอีก4ครับเมื่อวาน
เมื่อวานนี้ที่เขตปลอดอากร มีเพิ่มทั้งหมด3คันครับ
3 คัน1 ใน 3ก็คือ1 ใน 10แรกหรือเปล่าหรือว่าเป็น
เพิ่ม
ส่วนเพิ่มจริงๆฮะ
ก็เป็น3ในจำนวนรถที่ทาง DSI ได้รับแจ้งมานะครับ
โอเคโอเคเจอ3 คัน อีก1 คันนั้นทราบว่ามีการขนลงเรือไปนะฮะ
ครับผม
ไอ้3 คันที่อยู่ในเขตปลอดอากรเมื่อวานเป็นของบริษัทไหนของกลุ่มนิชคาหรือเป็นของกลุ่มSTT ฮะ
SCT
ตรงนี้ผมคิดว่าคงต้องรอให้ทาง DSI ใช้ข้อมูลในเรื่องนี้ดำเนินการสืบหาข้อเท็จจริงต่อนะครับในชั้นนี้ผมคงต้องขอโทษด้วยที่ยังไม่สามารถแจ้งข้อมูล
อ๋อ อ๋อได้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  ได้ครับ
ค่ะ
ในส่วนนี้ได้
อ๋อได้ครับได้ครับ
ค่ะ มันมีข้อมูลว่ารถบางคันมีการที่จะขนไปเกาะฮ่องกงเนี่ยเหมือนกับว่ามีเจ้าหน้าที่กรมศุลหรืออะไรรู้เห็นเป็นใจแจ้งข้อมูลให้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ อันนี้ผมยังไม่ได้มีข้อมูลเลยนะครับว่ามีเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรรู้เห็นเป็นใจนะครับ
ไม่มีการตั้งข้อสังเกตกันนะคะก็เลยอยากจะทราบตรงนี้มีข้อมูลอะไรยังไงไหมคะ
อืม
ในส่วนนี้ก็คงจะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงกันต่อไปก่อนนะครับ
โอ เคโอเคเอ๊ะไอ้คันมันมีอยู่คันหนึ่งที่ขนลงเรือแล้วก็จะเตรียมจะขนไปที่ฮ่องกงเรือมันออกจากฝั่งแต่ยังอยู่ในเขตน่านน้ำไทยใช่ไหมครับ
อันนี้ เราไม่ทราบเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อเราได้รับแจ้งว่าสินค้ารถยนต์คันนี้นะครับได้มีการทำเรื่องขอที่จะส่งกลับออกไปเราก็ได้ประสานงานกับทางสายเดินเรือนะครับที่เขาบรรทุกเรือออกบรรทุกรถยนต์คันนี้ออกไปนะครับให้นำรถยนต์กลับเข้ามาแต่ส่วนว่าจะออกไปนอกน่านน้ำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มีข้อมูลอยู่
โอเค เราแจ้งไปที่บริษัทเรือใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
ทางเรือนี่เขารับปากว่าจะเอาเรือกลับเข้าฝั่งไทย
ครับเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับ
ก็คือจะนำรถคันนี้กลับเข้าฝั่งมาให้เราใช่ไหมคะ
ครับเท่าที่ได้รับแจ้งนะครับ
แล้วเขาทางบริษัทเรือเขายอมเหรอครับเพราะว่าเรือลำนี้เข้าใจว่าขนสินค้าอยู่หลายอย่างใช่ไหมครับ
อื่นๆด้วย
ครับอันนี้ก็ ต้องรอนะครับว่าเขามีตารางเดินเรือนะครับเขาก็จะดำเนินการส่งตัวรถยนต์กลับมาให้กับเราอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับทางตารางเดินเรือว่าเขาจะเดินทางกลับมาอย่างไร
อ๋อ
อ๋อยังไม่ได้นำกลับมาทันทีใช่ไหมคะต้องดู
อ๋อนี่
ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ที่ตารางเขาอีกทีหนึ่ง
อ๋อครับครับทีนี้ถ้าเจ้าของสินค้านะครับเมื่อเรือไปถึงฮ่องกงเจ้าของสินค้า ประสงค์ที่จะขนสินค้าก็คือรถคันนั้นขึ้นจากเรือเจ้าของเรือเขากักไว้ได้เหรอครับ
อันนี้เรารับแจ้งจากทางสายเดินเรือนะครับว่าทางสายเดินเรือสามารถที่จะดำเนินการให้กับเราได้
อ๋อทำให้ได้
อืม
แต่เขาไม่ได้บอกใช่ไหมครับว่าใครเป็นเจ้าของรถ
คือในส่วนรายละเอียดเนี่ยผมต้องขอโทษจริงๆว่าไม่ทราบ
โอ้ได้
นะครับ
ตกลงเมื่อวานก็ไปเจอในฟรีโซน2แล้วก็ทราบว่าขนลงเรือกำลังไปฮ่องกงอีกหนึ่งแล้วจึงขอให้เรือเอาสินค้ากลับขึ้นฝั่งนะครับ แต่ไอเรื่องนี้ผมยังคาใจอยู่เพราะว่าการที่จะเอาเรือ วกกลับประเทศไทยและเอาสินค้ากลับประเทศไทยนั้นเจ้าของสินค้ามันต้องยินยอมด้วยหรือเปล่า
อันนี้ผมถ้าถามผมนี่ผมไม่สามารถตอบแทนเจ้าของสินค้าได้
อ๋อแต่ว่าเรือเขาบอกว่าเขายินดี
อืมแต่เราประสานไปเจ้าของเรือ
ครับผม
ที่จะเอาของกลับมาให้ ของวันนี้คาดว่า เป็นรถของบริษัทไหนฮะที่จะไปตรวจซ้ำนะฮะ
คือในเรื่องของบริษัท ผู้นำเข้าเนี่ยนะครับต้องขออนุญาต ยังไม่สามารถที่จะ เรียนท่านได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าก็เป็นเรื่องที่ทาง
โอเค ได้
DSI ซึ่งเป็นเจ้าของเรื่องนะครับก็จะเป็นคนดำเนินการ
ครับ ครับครับ
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องสอบถามกับทาง DSI
ครับ
ที่เขาเป็นเจ้าของเรื่อง
ครับ
อืม
ครับ
จะเหมาะสมกว่า
ครับแต่คราวนี้กรมศุลได้รับการประสานข้อมูลจาก
นะครับ
DSI แล้วนะครับว่ารอบที่1วันที่18รอบที่2วันที่24อายัดรถไว้ทั้งสิ้น160 คันนั้นนะครับ เป็นรถของบริษัทไหนรถของใครนี่ได้รับการประสานข้อมูลจาก DSI แล้วใช่ไหมครับ
ฮัลโหลอะไรนะครับ ผมไม่ค่อยได้ยินเลยครับ
ค่ะที่อายัดรถไว้รอบแรกทาง DSI 160 คันเนี่ยมีการประสานแจ้งรายละเอียดไปแล้วใช่ไหมคะเป็นของรถบริษัทไหนอย่างไร
ในส่วนที่อายัดรถ160 คันอันนั้นเนี่ยนะครับคงต้องสอบถามกับทาง
ค่ะ
DSI
โอเค
อีกทีหนึ่งนะครับ
อืม
ได้ได้
เพราะว่า ในส่วนตรงนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับรถโจรกรรมหรือไม่นะครับ
อืม
เพียงแต่ว่าในส่วนของเราเนี่ยเราได้ ร่วมมือกับทาง DSI ในการประสานในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรถที่โจรกรรมมาเนี่ยมันไม่ใช่จำนวน160 คันนะครับ
ค่ะ
โอเคแต่ว่าไอ้รถ ลัมโบสีเขียวของโดม ปกรณ์ ลัมไม่ใช่รถขโมยมาจากอังกฤษนะฮะ
อันนี้ต้องสอบถามกับทาง DSI อีกทีนะครับ
โอเคโอเคได้
ครับผม
เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมกลับรบกวนกันอีกครั้งก็แล้วกัน
ครับได้ครับผม
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับยินดีครับ ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณชัยยุทธคำคูณนะคะรองอธิบดีกรมศุลกากรนะ เราต้องไปตามข้อมูลที่ DSI นะ
งงไหม
ก็ไปตามข้อมูลที่ DSI
แปลกใจไหม
<laughs> นิดนึง นิดนึง
สับสนไหม
เล็กน้อย แต่ถ้าไม่อยากสับสนเราก็ต้องกลับไปที่ DSI นั่นแหละจะเคลียร์ทุกอย่างเพราะเขาบอกให้ไปถาม DSI
ก็ไปจับด้วยกันไม่ใช่เหรอเมื่อวาน
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ว่า ผมจะทิ้งท้ายอย่างนี้อยากให้ตั้งข้อสังเกตนะ
ค่ะ
ไอ้รถที่ถูกอายัดเอาไว้นะ
อืม
ไล่ไปไล่มาเนี่ยกระจายอยู่หลายโชว์รูมก็จริงรอบที่1 9.9 โชว์รูมรอบที่
122 คัน
2อีก 6.6 โชว์รูมรวมทั้งสิ้น
38 คัน
15.15 โชว์รูม
160 คัน
แยกแยะแล้วนะครับมันน่าจะเป็นโชว์รูมเป็นรถของแค่2กลุ่มหรือเปล่า
2 กลุ่มหลักใหญ่ๆหรือเปล่า
แค่ 2กลุ่มหลักๆหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าบางกลุ่มเนี่ยเขาก็มีบริษัทย่อยของเขาตั้ง7บริษัท
กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มนิชคากลุ่มชินบารมี
ใช่ค่ะ อืม
กลุ่มตระกูลชินบารมีนี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะชินบารมีค่ะ
บริษัทในเครือของเขามีกันตั้งแต่เบนซ์นครินทร์มีตั้งแต่
อืม
นิชคากรุ๊ป
ค่ะ
และรวมไปถึง จูบิลี่บริษัทจูบิลี่
อืมจูบิลี่ใช่
บริษัทจูบิลี่ และอื่นๆอีกหลายชื่อ
อืม
นะครับ ก็รถน่าจะร่วมๆครึ่งหนึ่งกระมังนะครับที่เขาไปอายัดไว้160 คันเนี่ย
ค่ะ
เกือบครึ่งกระมังนะฮะเป็นรถ
อืม
ในเครือข่ายของนิชคากรุ๊ป
นิชคากับจูบิลี่ไลน์
ก็คือกลุ่มเดียวกันนั่นแหละ
กลุ่มเดียวกันอันนี้คือกลุ่มหนึ่ง
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของบริษัท STT
ค่ะ
อีกชื่อหนึ่งก็คือ
STT
Master ใช่ไหมฮะ
ค่ะ Master Service ใช่ไหม
ใช่ไหม Master ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกชื่อหนึ่งก็คือ Master บริษัทที่ขึ้น ต้น
Master Auto Parts and Service
บริษัทนี้ก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ STT
ใช่ STT เนี่ยเขามีการไปแจกแจงรายละเอียดนะคะมีด้วยกันทั้งหมดที่จดรวมในกลุ่มเครือเนี่ย7บริษัท ทั้ง STT Auto Service Master Auto Parts ยังมี MSC Trading อีกนะคะมี Austin Auto STB Auto Car นะคะแล้วก็มี Jan Auto Import นะคะมีทั้งหมดเกือบ7บริษัทที่รวมในกลุ่มนี้
สรุปก็คือ DSI ลุยเที่ยวเนี่ยไปเจอรถในมือของ2กลุ่มหลัก
ใช่ณตอนนี้
ๆนิชคากรุ๊ปแล้วก็
STT
STT เวลาพูดถึง STT คนอาจไม่คุ้น
ค่ะ
บอก Master ก็อาจจะไม่คุ้น
ต้องบอกยังไงดีคะ
แต่ถ้าบอกว่าเครือข่าย Boy Unity
อ๋อ STT นั่นแหละ
จะเป็นที่รู้กันเลย
ใช่ค่ะ
เขาเรียกกันว่าไฮโซบอย
ค่ะ
ฉายาก็คือบอย Unity
อืม
เจ้าของ STT เจ้าของ Master
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ย้ำอีกครั้ง อายัดเที่ยวเนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถของนิชคาร์กรุ๊ป แล้วก็
STT
Unity
หรือ Unity
ประมาณนั้นเท่านั้นนะครับ
รอดูผลกันต่อไปนะคะ วันนี้จะไปตามกันต่อนะคะ เดี๋ยวมีรายละเอียดคงจะได้มาอัปเดตกันค่ะ วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ